ละบัดนี้
โอเค อันนี้
กำลังเริ่ม โอ้
<laughs> อันนี้น้องนาล่าขอมาด้วยนี่ เมนูนี้นี่
โอ้เฮายังบ่ทันตัดเส้นร้อนเลย
บ่เป็นหยัง <laughs> น้องนาล่าขอมาก็จัดไปเนาะ
เอาอันลูกซีนเอาอันเครื่องหอมลงหมดเลย โอ้ เฮาลืมน้ำตาลเด้เนาะเมื่อกี้นี่นะ <laughs> เฮ็ดจังได๋น้ำตาลจังสิละลายปะนี่ เอาน้ำตาลมาทอกใส่นี้แล้วเฮาเฮ็ดให้มันละลายก่อน
บ่เข้ากันเลยว่ะ
มันเส้นกินหมดละ
ตัดเส้นก่อน ตัดขาดดีว่ะ รสแซ่บแม้แต่งาม
กลืนน้ำลายละ
เอายังวะ ไอ้น้องลาลาซีมึงดูป่ะนี่เป็นอะไร น่าจะเข้ากันแล้วล่ะ ฮะ ซีมเลย มือเห็ดรส <laughs> อืม จับไปได้เลยยังแซ่บได้
ใส่แล้ว
ใส่จังหน่อยพอดี
เอาปลาแดกทอกใส่อีกบวงหนึ่งหนองละ
ไม่ได้
คนแห้งๆเลยน้องนั่นละ แต่ว่าอย่าคนให้มันออกเด้ <laughs> สิมึงดูน้องอาเซ็ง อร่อยมากๆน้องนาลาบอก น้องอาเซ็งแล้วอร่อยมากๆ <laughs> นี่ว้าว น้องอาเซ็งว่าว้าวคือว่าไล่แถว่าสัน ตั้งใจเฮ็ดให้กิน ส้มกับน้องนาราข้อมาเนาะนาราเนาะ
มาแล้ว อันนี้ไม่ยังกันนี่
มาแล้วมาแล้ว
ขอเบิ่งก่อน โอ้นี่กะเพรากะเพราหมูสับของคุณนั่นเด้เหมยกิ้งเด้ เหมยกิ้งต้มมี่โอเค ไปวางก่อนมันฮ้อน ของนาร่าเด้อยู่ไส
มาม่า
โอ้ของนาร่าของน้องนาร่าเป็นยำเนาะ
โอ้โห หน่อยๆคือเอาจานใหญ่แท้ นาร่าหน่อยๆคือเอา
โอเค นี่ก็เป็นเมนูอาหารเที่ยงของเราเด้อพี่น้องเด้อ อาหารมื้อเที่ยงนี่เลย ต้มมา มาม่าแบบที่น้องบ่เคยกินมาก่อนเพิ่นเชื่อว่าต้องบ่เคยกินแบบนี้ เดี๋ยวสิปั่นน้องๆเพิ่นกิน แล้วก็กะเพราหมูสับ
บ่
บ่มีกระป๋อง
เอานำเอานำอยู่ไหนอันเดเมื่อกี้
มาเด้อทุกคนเด้อมากินข้าวนำกันเด้อกินข้าวเที่ยงพี่น้อง
ต้นหยัง
ครับ
เนี่ยมา
อันนั้นบ่แม่นอันนั้นน่ะอันนั้นพ่อแม่ฟ้าใส
เออน้ำอันนี้น่ะแซ่บเด้น้ำทิพย์เนี่ย มาเด้อ
บ่ต้องเอามาเด้อในกิ้งอันนั้นน่ะของเขาเด้อ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยงข้าวสวยกินกับน้องๆน้องนาร่าน้องอาเซงมาเล่นนำคันฝนตกก็คาดว่าสิอยู่นี่แหละเพิ่นว่า
นอนนี้เลยเนาะ
<laughs> เบิดมื้อ เอาน้องอาเซงเอิ้นเอ่อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำมึงดูหั่น
มาเด้อมากินข้าวเด้อ
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
โอเค
พ่อแม่พี่น้องทุกคน
อันเดน้องนาราเริ่มเก่งแล้ว เริ่มเว้าเป็นเว้าเก่งแล้วพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนมาซัดมากินข้าวนำกันเด้อเนาะแซ่บๆมื้อนี้อันนี้เป็นผัดกะเพราพี่น้องเอ้ยนี่เด้แล้วก็ยำวุ้นเส้นแล้วก็ต้มมี่ต้มมาม่านั่นเอง
ถ่ายค่อยหรือถ่ายเมื่อกี้
น้องนารากินให้สมใจยากเด้ออันอันยำวุ้นเส้นเจ้านี่ <laughs> ก็เจ้าเอิ้นยำวุ้นเส้น
หมดบ่มื้อนี้
บ้านเฮาเอิ้น
น้องอาเซ็งยานมื้อนั้นบ่กล้า
บ้านเฮาเอิ้นเอิ้นเส้นร่อนบ้านเฮาแม่นปะเส้นร่อนบ้านไทยเอิ้นเส้นร่อนแต่ว่าภาษาไทยเขาจะเอิ้นวุ้นเส้น
หมดอยู่บ่น้องละละ
หมด
โอเค
เออสิท่าเบิ่งเด้อหมดว่าซั่นบ่เพิ่นสิบ่กินซอยพี่น้องเอ้ยสิปล่อยน้องกินเองสิหมดแท้บ่บักหลายๆอยู่นี่
หมด
อืมน้อยหรอก
คือหัวยังกัน
แปลว่าหยัง
ว่าง
แปลมา
เฮ้ยแบบว่าซ้ำนี้ซื่อๆแล้ว
โอ้สามีซื่อๆเนาะ
ลูกชิ้น
อยากได้ลูกชิ้นตักให้น้องแหน่เหมย